ที่สุดของความประหยัดแรงอึดถึกทน ต้องยกให้เขาเลยนะครับ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของ Mercedes-Benz E-Class คันนี้จดทะเบียนวันที่ 9 ธันวาคม 2552 ตัวรถในปี 2008 จด 2009 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด รหัส M646 เป็นเครื่อง 4 สูบ 2,200 ซีซี ตัวรถจะเป็นหน้าธนูแท้แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ฝาดำใหญ่ที่พัฒนามาจากตัวฝาดำเล็กในโฉมก่อนเฟซลิฟต์นะครับ ส่งกำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที top speed 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใช้เวลาเพียง 8.7 วินาที อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองและรอบเมือง 14 กิโลเมตรต่อลิตร ทำได้สูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ความจุถังน้ำมัน 65 ลิตร ความยาวรถ 4.85 เมตร ความกว้าง 1.82 เมตร ความสูง 1.48 เมตร น้ำหนักตัวรถคันนี้ 1,500 กิโลกรัมนะครับ เจ้าของรถคันนี้ได้เอามาฝากเป็นคันที่ 2 แล้วนะครับ ถ้าคุณกดติดตามช่องนี้คุณจะไม่พลาดการรายงานรถบ้านทุกคลิปที่ผมเอามาลงนะครับ